สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาทำการปลูกผักกันนะคะ ขั้นแรกของการเตรียมแปลง เราใช้อิฐบล็อกในการเป็นแปลงนะคะทุกคน แล้วก็ใช้เศษไม้แห้งจากที่เราถางจากหน้าดินนะคะ เอามาเหยียบเหยียบรดน้ำ อันนี้เป็นชั้นแรกที่เราวางนะคะทุกคน ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะว่ารอที่จะหมักประมาณ1เดือนเหมือนปุ๋ยทั่วไปนะคะ เพราะว่าผักเราโตแล้วนะคะ เราก็เลยจะใช้วิธีนี้ไปเลย หมักพร้อมกันกับการปลูกเลยนะคะทุกคน ใส่น้ำไปรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ทางกับ กิ่งมะเขือต้นนี้ก่อนนะคะทุกคน <laughs> ขวางบังกล้องเรามาก ต้องหาอะไรมายึดน้องก่อนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ได้ไม้มายึดแล้ว เดี๋ยวใช้ไม้ตอกเพื่อ บังทางเราก่อนนะคะ จะเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าเสียดายเรามีมะเขือพลวงต้นเดียวนะคะ <laughs> เก็บไว้กินได้นานอยู่นะ เรียบร้อยทำงานได้แล้วค่ะ เราเตรียมแปลงใช้อิฐบล็อกแล้วก็ตัดไม้มายึดตรงกลางระหว่างอิฐบล็อกนะคะ ตอกลงไปแล้วก็ยึดให้เป็นแปลงนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้นะคะว่าอิฐบล็อกเนี่ยเขาตอกตรงนี้ ประกอบกัน2อันติดกันจะเป็นรูตรงกลางพอดีค่ะ สามารถใช้ไม้หรือว่าท่อ PVC นะคะ ขนาดเล็กเท่ากันกับรูตรงกลางเขานะคะ แล้วก็ตอกยึดทำให้แน่นแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ ใช้งานได้นานเลย ทำไม้ทำแปลงโดยรอบนะคะ ขนาดตามต้องการเลยจ้า อันนี้เราใช้ประมาณหน้ากว้าง3อิฐบล็อกนะคะ แล้วก็ความยาวตามชอบนะ ตรงนี้เราจะปลูกต้น ผัก ผักกาดเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ปลูกหลายอย่างตรงนี้ที่ว่า ผักตรงนี้ ไม่ต้องใช้แดดเยอะนะคะ เริ่มแรกของการปลูกผักของเรา เตรียมแปลงให้ได้ที่ดีกับขนาดที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็ ยึด ที่ปลาย แปลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แปลงผักแปลงน้อยๆของเรา รดน้ำซ้ำอีกรอบค่ะ เหยียบหญ้าแห้งให้ลงไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็รดน้ำซ้ำให้เขามีความนิ่ม จะได้ เราตั้งใจจะเหยียบแบบว่าอัดหญ้าให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ใส่ดินไปนิดเดียว เพื่อว่าเวลาหญ้าเขายุ่ยแล้วเขาจะเป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ หญ้านี้ก็ไม่ได้มีแต่หญ้านะคะ มีเศษดินเศษอะไรเข้าไปด้วย เศษหญ้าเศษไม้ มีเศษอาหารเข้าไปร่วมด้วยนะคะ ไปขนหญ้าจากด้านหลังแปลงผักทางด้านนู้นค่ะ มาเพิ่มนะคะ ขออนุญาตเคลียร์ทางนิดนึงนะคะ โอเค เรียบร้อยทำงานได้ค่ะ หญ้าที่เราใช้นี้ก็เป็นหญ้าที่เราถางไว้นานแล้วนะคะ ทุกคน ถางไว้ด้านหลัง ด้านหลังแปลงผักทางนู้น ด้านในโรงเรือนนู้นนะคะ จะใช้หญ้าอีกชั้นหนึ่งค่ะ เยอะๆเลย มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ทับถมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เหยียบให้แน่น แล้วก็รดน้ำซ้ำอีกรอบค่ะ ชั้นนี้เราก็ว่าจะพอแล้วค่ะสำหรับการเติมหญ้านะคะ ก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลย เวลารดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้ว เราจะใช้ดินที่กองอยู่ด้านหลังนะคะ มาเป็นการเอาขึ้นมาข้างบนนี้ ใช้ดินเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะได้ปลูกเลย วันนี้ก็ว่าจะปลูกผักเลยค่ะ ถมดินเสร็จแล้วนะคะ พอดีแบตหมดนะคะ ทุกคนไม่ได้อัดตรงนี้นะ ถมดินขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วค่ะ แค่พอใช้ปลูกผัก พอยั้งรากผักนะคะ อันนี้เราจะทำที่ ล็อกช่องระหว่างผักเรานะคะ ว่าจะปลูกเท่านี้ ได้เศษไม้มาพอดีเลย โอเค ได้ขนาดตามต้องการแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะได้คลุมฟางแล้วก็ปลูกผักกันเนาะ เดี๋ยวไปเอาพันธุ์ผักมาก่อนนะคะ นี่ ต้นผักน้อยๆของเรา อันนี้เป็นกวางตุ้งไทนี่นะคะ อายุ 10 กว่าวันแล้วค่ะ ว่าจะปลูกแบบในน้ำนะคะ ตอนนี้เราเพาะจากในน้ำแต่เราจะปลูกในดินนะคะทุกคน ว่าน้องจะรอดไหม จะรอดไปกับเราหรือเปล่านะคะ <laughs> หาฟางมาคลุมก่อนนะคะ เพื่อเซฟไม่ให้น้องเขาเฉาช่วงเวลาที่เราปลูกเขานะคะ คลุมฟางก่อนเลยจ้า คลุมแค่พอบางๆนะคะ เพื่อให้แค่บังแดดให้น้องเองค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้ผักค่ะ เสร็จแล้วเราจะรดน้ำบางๆนิดเดียวนะคะ เพื่อ จะรอปลูกแล้วค่ะ สังเกตที่ว่าทำไมรดน้ำบ่อยนะคะทุกคน กว่าจะทำคลิปนี่คือเป็นชั่วโมงนะคะ ระยะเวลาตัดต่อนะคะ ห่างกันเป็นชั่วโมงนะคะ ต่อการทำแต่ละอย่างนะ <laughs> อันนี้ก็คือ ชั้นข้างล่างมีแต่หญ้านะคะ พอเราใส่ดินไปเราก็เลยรดน้ำตรงนี้ เพื่อที่จะปลูกผักนะคะ ทุกคนก็เลยวางฟางเสร็จก็เลยคลุมฟางแล้วรดฟางให้มัน ชุ่มน้ำนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยจะได้ปลูกสักที วางแบบที่เราทำนะคะ นี่กะระยะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะจิ้มน้องผักลงไปเลย อยากปลูกมาก กว่าจะปลูกแปลงนี้ก็น่าจะทุ่นระยะเวลาอันนี้ของเราได้มากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องผักเราเพาะไว้เยอะ เราเพาะลอยน้ำไว้นะคะ เพาะเหมือนไฮโดรโปนิกเลยค่ะ ลอยน้ำใส่กล่องโฟมแล้วก็อันนี้ไว้นะคะ อนุบาลไว้ค่ะ 10 กว่าวันแล้วนะคะ ปลูกได้แล้ว มือใหม่ในการปลูกผักก็จะช้านิดนึงนะคะ แต่ก็พยายามอยู่นะคะ <laughs> มือใหม่ในการปลูกนะคะ วันนี้ตั้งใจจะปลูกแต่ว่าปลูกไม่เสร็จนะคะ ทุกคนแบตไม่มีแล้วค่ะ ต้องขอตัวไปชาร์จแบตก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะมาปลูกใหม่ค่ะ ปลูกผักกันนะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน มาปลูกผักต่อจากเมื่อวานค่ะ เมื่อวานปลูกไปได้ฝั่งหนึ่งด้านซ้าย วันนี้จะมาแต่เช้าค่ะ ปลูกฝั่งขวานะคะ รีบๆปลูกก็จะได้ไปทำงานต่อค่ะ วันนี้ก็เข้างาน 9:30 นะคะทุกคนก็ทำแปลงเมื่อวานเสร็จปลูกไปครึ่งหนึ่ง วันนี้มาต่ออีกครึ่งหนึ่งนะคะ เสียงแม่คุยกับน้องหมานะคะทุกคน ห่วงรถ <laughs> รถจักรยานห้างๆนะคะ แม่เอาไปซื้อของนะคะที่รถพ่วงนะคะ <laughs> เขาตามไปด้วยแล้วเขาห่วงค่ะ <laughs> ก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไร บรรยากาศที่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้เสียงนกค่ะ นกอะไรไม่รู้ค่ะ ปุ๊ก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 บนหัว ใต้ต้นข่อยนะคะ อาศัยตรงนี้เขามีแดดช่วงเช้า ช่วงบ่ายเขาไม่มีแดดนะคะ เพราะว่ามีแสงบังจากต้นข่อยนะคะ ก็จะเซฟน้องที่ปลูกใหม่ได้ดีนะคะ นี่ระยะปลูกผักของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมาปลูกแซมตรงช่องตรงกลางวันหลังนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ